สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูปืนสำหรับพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคนะครับ เนื่องจากว่าได้มีโอกาสที่จะใช้ปืนก็เลยไปยืมเข้ามาอีกนะครับ ตัวนี้เป็น Nano Spray Machine K ห้า นะครับ ก็เท่าที่ลองหาข้อมูลมาศึกษาวิธีใช้มารู้สึกว่าตัวนี้ราคาแพงนิดนึงประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้คุณภาพนะ ดูวัสดุนะครับ วัสดุค่อนข้างดีนะ สัมผัสแล้วรู้สึกว่าคล้ายๆกับที่เสี่ยวมี่ออกอุปกรณ์เดียมาอะไรพวกนี้นะครับ วัสดุค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ดูหนาด้วย นะครับ มีน็อตทั้งหมดเยอะเลยเนี่ยครับ แล้วก็ตัวขวดค่อนข้างสวยแล้วก็รับแรงดันได้เยอะนะ โดยวัตถุประสงค์ของเครื่องนี้นะครับ ก็ตั้งใจเอามาพ่นแอลกอฮอล์บริเวณโซฟาบริเวณที่เป็นผ้าม่านนะครับ มีโหมดการใช้งานอยู่ สอง โหมดก็คือ Low กับ High นะครับ ไฟชาร์จแล้วก็โหมดเปิดปิดนะครับ แค่นี้เองง่ายมากนะครับ Low High แล้วก็ปิดนะครับ ไฟด้านหน้าเขาบอกว่าเป็นไฟฆ่าเชื้อ อันนี้เป็น Blue Light นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ สำหรับการชาร์จไฟจะมีพอร์ตอยู่ตรงนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ยู เอส บี C ในการใช้งานก็แค่เติมแอลกอฮอล์ลงไปบริเวณนี้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งต้องเป็นแอลกอฮอล์ที่เขาแนะนำว่าสำหรับการใช้ฉีดใช้พ่นนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาเป็นแกลลอนเลยสำหรับกรณีที่ใช้ฉีดพ่นกับ ขวดกับอะไรพวกนี้นะครับ เราก็เอามาเติม หลังจากที่เติมแอลกอฮอล์ไปแล้วนะครับ ผมเติมนิดเดียวให้เช็คด้วยว่าท่อกับจุกตรงนี้แน่นหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็หมุนเข้าไปตามปกตินะครับ เปิดครับ โอเคนี่นะครับ ออกไปแล้วอู้ ระยะไกลพอสมควรนะครับ เขาบอกว่าพ่นได้ไกลประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่งจุดห้า เมตร เมตรถึงเมตรครึ่งนะครับ โอ้นี่นะครับ พ่นทั่วๆไปได้ไอที่ละเอียดมากละอองที่ละเอียดนะครับ ประมาณนี้เสียงไม่ดังมากก็สะดวกดีสำหรับตัวนี้ก็ใช้มาหลายบ้านแล้วนะครับ ก็วนกันไปนะครับ ตอนนี้ยังใช้งานได้ดี ตั้งแต่ซื้อมาก็รู้สึกว่าคุณภาพดีก็เลยเอามาแนะนำไว้ เผื่อใครที่กำลังต้องการอยู่ตอนนี้โควิดกลับมาระบาดอีกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ราคาประมาณ สามร้อยกว่าบาท คุณภาพดีผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ลองกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วมีหลายรุ่นพอสมควรนะ ถ้าเกิดต้องการราคาถูกกว่านี้ก็มีครับสำหรับผมก็รู้สึกประทับใจกับตัวนี้นะครับ ก็เลยเอามารีวิวฝากเอาไว้เผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ลองดูได้เลย ดีไซน์สวยงามแล้วก็ น้ำหนักเบานะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ